จะอัดกาวผ้าที่เป็นตกลายเฉลียงนะคะ อันนี้คือแขนค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะได้ลายเฉลียงตามที่เราต้องการอย่างนี้นะคะ เราจะต้องอัดทีละผืน ตัดออกมาก่อนนะคะ ตัดออกมาแล้วค่อยนำมาอัดกาวค่ะ อันนี้ก็เตรียมที่จะกลิ้งนะคะ ทีนี้วิธีทำเนี่ยค่ะ คือเราจะต้องจับลายผ้าก่อนนะคะ เราจะเล่นลายยังไง อย่างนี้นะคะ อันนี้คือส่วนกระโปรงชิ้นหน้า ซีกนี้คือซ้ายนะคะ ซีกตรงนี้คือขวา แล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อกับผ้าพื้นนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะต่อผ้าพื้น ด้านขวาก็จะมีแค่นี้นะคะ เราวางตำแหน่งของผ้า อย่างเงี้ย ที่กระดาษแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไปตัดกาว คือผ้าเนี่ยลายตรงนี้ตกเฉลียงใช่ไหมคะ เราจะไม่ปูก่อนที่เราจะตัดนะ ไม่งั้นเขาจะตกเฉลียงไปด้วยกัน เราจะตัดลายเฉลียงออกมาแล้วนำลายเนี้ยไปตัดผ้ากาว ผ้ากาวนี้จะเป็นเกณฑ์ตรง อย่างนี้นะคะ ตัวกาวเนี่ยจะได้บังคับผ้านะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะอัดผ้าชิ้นนี้จะต้องแช่น้ำก่อนนะคะ อันนี้พี่หงแช่น้ำแล้ว แช่น้ำแล้วเราก็ถึงจะมาวางตัดนะคะ เราก็จับลายเขา รีดให้เขาเรียบก่อนค่ะ อย่างเงี้ยยังวางไม่ได้นะคะ ถ้าวางแล้ว ลายจะแบบไม่เรียบอะค่ะ ต้องรีดผ้าให้เรียบก่อน แล้วเราถึงจะวางกาวได้นะ ทีนี้ดูการย่นของผ้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ เราก็จะต้องไล่ไล่เวลาไล่ผ้าเนี่ยไล่ไปตามทาง ตามทางอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไหมจับแล้วไม่ยืดนะคะ แต่ถ้าเราไล่ไล่ไล่ไปตามแบบไม่รู้ไม่ชี้อย่างเงี้ย ผ้าเขาจะยืดแล้วเขาก็จะเสียศูนย์นะคะ อันนี้ไล่ผ้าให้เรียบก่อน แล้วก็ไล่ตามทางของผ้านะคะ นะคะ ลายเข้ามาอย่างนี้เราก็รีบไปตามอย่างนี้นะคะพอรีดผ้าเรียบแล้วนะ เราถึงจะวางผ้ากาวได้ผ้ากาวก็ต้องตัดให้ถูกฝั่งนะคะ ตอนตัดนะคะต้องคว่ำ คือเวลาวางวางผ้าเนี่ยกับผ้ากาวเนี่ยต้องให้ให้ถูกฝั่ง ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาพอจับแล้วผิดทางกัน แล้วดูด้วยว่าไม่ให้มีเศษผ้าใดๆปลิวเข้ามานะคะ บางทีเศษถ้าปลิวเข้ามาแล้วเนี่ยพอเราทับกาวไปแล้วเนี่ยเราแกะไม่ได้ ถ้าเจอสีอ่อนก็จะทะลุได้นะคะ ทีนี้ผ้ากาวเนี่ย ไม่ใช่เกณฑ์เฉลียงนะคะ เขาก็จะช่วยยึดไม่ให้ลายเขาโยไม่ให้ลายโยโยตัวออกไปนะคะ เวลาใส่ไปซักไปเนี่ยจะได้ไม่โยฉีดน้ำสักหน่อยหนึ่งกาวจะได้ไม่ขยับค่ะ ถ้าทับไปเลยเนี่ยกาวจะขยับได้นะคะ แล้วนำผ้ามาลองด้วย เนื้อกาวที่ละลายเนี่ยจะได้ไม่ติดหน้าเตา เตาจะได้ไม่เหนียวนะคะ เปิดเตาร้อนเลยค่ะ อัดกาวเนี่ยใช้ร้อนสุดเลยค่ะ พี่หงแนะนำว่าถ้าอัดกาวควรใช้เตาไอ้น้ำนะคะ รุ่นไหนก็ได้นะคะ แต่ควรจะเป็นเตาไอ้น้ำ ตามกำลังที่เราพอจะหามาไหวนะคะ คือถ้าใช้เตาหน้าเหล็กเนี่ย มันจะช้า ช้าแล้วก็ บางทีก็จะเหลืองไง คือความที่เรา แช่เตานาน ใช่ไหมคะ เขาก็จะเหลือง รีดทีละส่วนนะคะ แล้วก็ต้องจำด้วยว่าส่วนไหนรีดแล้ว ส่วนไหนยังไม่รีดนะคะ เวลารีดเนี่ยวางจากกึ่งกลาง แล้วก็ไล่ซ้ายขวาบนล่างนะคะ เรารีดด้านนี้แล้ว ทีนี้เราก็มารีดด้านนอกค่ะ ซ้ำอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ลายเขาก็จะไม่ขยื่นละเห็นไหมคะ ทั้งๆที่ตรงนี้ตกเฉลียงใช่ไหม ลายก็จะไม่ขยื่นแล้ว แต่ว่าเขาจะได้รอนสวยนะคะ เพราะตรงนี้เป็นส่วนของกระโปรง ข้างล่างตรงนี้เป็นชายกระโปรง ทีนี้เวลาเรารีดด้านนอกเนี่ย ห้ามถ่ายขัดทางผ้านะ อย่าขัดทางผ้าเนี่ย รีดไปตามทางผ้านะคะ ทางผ้าไปไปยังไงเราก็รีดไปตามทางผ้า เขาจะได้ไม่ยืดออกไปนะคะ ให้มั่นใจว่ากาวสนิท ทีนี้เราก็พร้อมที่จะวางแบบได้แล้วค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็นำไปวางแบบ แล้วก็กิ้งได้ละ เราก็จะได้ลายเฉลียงตามที่เราต้องการนะคะ